สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ คลิปเสียงนี้เป็นส่วนหนึ่งของบทเรียนรายวิชาศิลปะ สอง รหัส สสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ บรรยายและจัดทำโดยครูชาลส์ ในคลิปก่อนหน้า นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับดนตรียุคบาโรก ในตอนนี้เราจะเข้าสู่ยุคที่ดนตรีเริ่มกลับสู่ความเรียบง่าย ความชัดเจน และความสมดุล นั่นคือ ดนตรียุคคลาสสิคอล หนึ่ง ดนตรียุคคลาสสิคอลอยู่ในช่วงเวลาประมาณคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เป็นช่วงต่อจากยุคบาโรกและเป็นช่วงก่อนเข้าสู่ยุคโรแมนติก ยุคนี้เป็นช่วงที่ดนตรีเริ่มมีโครงสร้างและรูปแบบที่ชัดเจนมากขึ้น สอง Origin of the term คำว่า classical มีความหมายว่า แบบอย่างหรือมาตรฐาน แนวคิดของยุคนี้ได้รับอิทธิพลจากศิลปะกรีกและโรมันโบราณ ซึ่งเน้นความเรียบง่าย ความสมดุล และเหตุผล ดนตรีจึงไม่เน้นความเวอร์หรืออารมณ์รุนแรง แต่เน้นความชัดเจนและความงามที่พอดี สาม Social and Historical Context ดนตรียุคคลาสสิคอลเกิดขึ้นในช่วง ยุคแห่งการรู้แจ้งหรือ Enlightenment มนุษย์เริ่มเชื่อในเหตุผล วิทยาศาสตร์ และการศึกษา ชนชั้นกลางมีบทบาทมากขึ้น ดนตรีไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะราชสำนักหรือโบสถ์อีกต่อไป เริ่มมีการจัดคอนเสิร์ตสาธารณะ ดนตรีจึงต้องฟังง่าย เข้าใจได้สำหรับคนทั่วไป สี่ Musical Characteristics ลักษณะเด่นของดนตรียุคคลาสสิคอลคือ ทำนองชัดเจน จดจำง่าย มีการแบ่งวลีเป็นประโยคดนตรีอย่างสมดุล มีความแตกต่างระหว่างท่อนเบาและท่อนดัง เนื้อเสียงไม่ซับซ้อนเกินไป ดนตรีเน้นรูปแบบมากกว่าการประดับเสียง ห้า Composers ดนตรียุคคลาสสิคอลมีคีตกวีสำคัญหลายคน โยเซฟ ไฮเดนได้รับฉายาว่าบิดาแห่งซิมโฟนี เขามีบทบาทสำคัญในการพัฒนารูปแบบซิมโฟนีและควอเต็ต วอล์ฟกัง อมาเดอุส โมซาร์ทเป็นอัจฉริยะทางดนตรี แต่งดนตรีได้อย่างหลากหลายและสมบูรณ์แบบ ผลงานของเขามีความงามและสมดุลอย่างยอดเยี่ยม ลุดวิก ฟาน เบโธเฟน เป็นคีตกวีที่อยู่ระหว่างยุคคลาสสิคอลและโรแมนติก ผลงานช่วงต้นยังคงรูปแบบคลาสสิก แต่เริ่มแสดงอารมณ์และพลังที่เข้มข้นมากขึ้น หก Instruments and Theory เครื่องดนตรีในยุคคลาสสิคอลได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เปียโนเริ่มเข้ามาแทนฮาร์ปซิคอร์ด วงออเคสตรามีขนาดใหญ่ขึ้นและเป็นระบบมากขึ้น รูปแบบดนตรีที่สำคัญได้แก่ ซิมโฟนี โซนาตา คอนแชร์โต และควอเต็ต โครงสร้างเช่นโซนาตาฟอร์มถูกใช้อย่างแพร่หลาย เจ็ด Summary and Influence ดนตรียุคคลาสสิคอลเป็นยุคที่ดนตรีมีความชัดเจน สมดุล และเป็นระบบ แนวคิดเหล่านี้กลายเป็นรากฐานสำคัญของการเรียนดนตรี และเป็นพื้นฐานให้คีตกวีในยุคต่อมานำไปพัฒนาต่อยอด แปด Recommended Listening หากนักเรียนต้องการเข้าใจดนตรียุคคลาสสิคอลมากขึ้น ครูแนะนำให้ลองฟัง Symphony Number เก้าสิบสี่ โดยโยเซฟ ไฮเดน Eine kleine Nachtmusik โดย Wolfgang Amadeus Mozart Piano Sonata Number สิบหก โดย Mozart Symphony Number ห้า โดย Ludwig van Beethoven Piano Sonata Number สิบสี่ หรือ Moonlight Sonata โดย Beethoven เก้า Glossary Classical ยุคดนตรีที่เน้นความสมดุลและความชัดเจน ซิมโฟนี บทเพลงสำหรับวงออเคสตรา โซนาตา บทเพลงหลายท่อนมีโครงสร้างชัดเจน คอนแชร์โต บทเพลงที่เน้นการโต้ตอบระหว่างเดี่ยวและวง โซนาตาฟอร์ม โครงสร้างโซนาตา รูปแบบการแต่งเพลงที่แบ่งเป็น การนำเสนอ พัฒนา และสรุป Closing ดนตรียุคคลาสสิคอลเป็นยุคที่ดนตรีกลับสู่ความเรียบง่ายและความสมดุล เป็นยุคที่ทำให้ดนตรีเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น ในบทเรียนถัดไป เราจะเข้าสู่ยุคที่ดนตรีเริ่มแสดงอารมณ์ ความรู้สึก และจินตนาการอย่างเข้มข้น นั่นคือดนตรียุคโรแมนติก ขอให้นักเรียนลองฟังเพลงที่แนะนำแล้วสังเกตว่าดนตรียุคคลาสสิคอลแตกต่างจากยุคบาโรกอย่างไร แล้วพบกันในบทเรียนต่อไปครับ